สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะต่อจากคลิปเมื่อเช้านะครับฟุตบอล J-League นะครับ ผลการแข่งขันทั้งหมดทุกคู่ออกมาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ วันศุกร์จนถึงณขณะนี้นะครับแข่งจบไปประมาณ 17 นาฬิกานะครับคู่สุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมเรามาสรุปกันก่อนแล้วเรามาดูตารางกันนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับเมื่อวานนี้ครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับวิเซลโคเบะนะครับต้อนรับการมาเยือนของ FC โตเกียวนะครับ วิเซลโคเบะก็เปิดบ้านแพ้กับ FC โตเกียวชวดโอกาสนำทิ้งแต้มห่างไปนะครับวิเซลโคเบะ เขาเรียกว่าชวดโอกาสที่จะ ทำแต้มทิ้งห่างซานเฟเซ่ไปชั่วคราวนะครับก็แพ้ให้กับ FC โตเกียวไป0-2นะครับนี่คือคู่แรกนะครับ คู่ที่2คาวาซากิฟอนตาเล่ครับวันนี้ แบ่งแต้มให้กับกัมบะโอซาก้าไป1-1นะครับก็แบ่งไปกันไปเท่ากับสกอร์นะครับคนละแต้ม คู่ที่3ของวันนี้โยโกฮาม่าแมรินอสนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาบิเลตนิงาตะก็แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับ0-0นะครับ มาวันนี้นะครับ มาวันนี้ก็คู่แรกนะครับ คาชิวะเรโชนะครับต้อนรับการมาเยือนของมาซิดะเซเวียนะครับแบ่งกันไปทีละ1แต้มเช่นกันนะครับเสมอกันไป1-1คาชิมะแอตเลอร์นะครับเปิดบ้านเสมอกับอาวิสปาไป0-0นะครับเสมอกันเยอะนะครับบอลญี่ปุ่นวันนี้ คู่ต่อไปนะครับนาโกย่าแกมปัสนะครับต้อนรับการมาเยือนของคาซาโดเรซัปโปโรนะครับที่มีสุภโชคสรชาติลงไปฟาดแข้งด้วยครับก็วันนี้ น่าจะเป็นพระเอกนะครับสื่อญี่ปุ่น <laughs> ลงข่าวกันว่า เขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็น Man of the Match นะครับก็แพ้ให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรไป0-2เป็นแต้มที่สำคัญ ของซัปโปโรนะครับ3แต้มนี้ เกียวโตแซงก้านะครับเปิดบ้านเอาชนะซากันโดซูไปได้2-0คู่ต่อไปนะครับเซเลโซโอซากานะครับต้อนรับการมาเยือนของจูบิโลอิวาตะนะครับก็แพ้ให้กับจูบิโลอิวาตะไป1-2นะครับ ต่อไปนะครับโซนันเบอร์มาเล่นะครับเปิดบ้านเอาชนะซานเฟเซ่2-1นะครับและคู่สุดท้ายนะครับโตเกียวเวอร์ดี้เปิดบ้านเอาชนะอูวาระเลสไปได้2-1นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตารางกันนะครับในสไลด์ที่2นะครับสักครู่ครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับนัดที่34ของฤดูกาลนี้นะครับของ J-League นะครับ J-League 1 ซานเฟเซ่นะครับนำเป็นที่1อยู่ครับแข่ง34ชนะ18เสมอ11แพ้5นะครับมี65แต้มนะครับตามด้วยวิเซลโคเบะนะครับ แข่ง34ชนะ19เสมอ7แพ้8นะครับมี64แต้มก็สรุปอาทิตย์นี้เนี่ยอันดับที่1อันดับที่2ของ ตารางเนี่ยแพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็เลยแต้มไม่ขยับสักเท่าไหร่ อันดับที่ 3 มาซิดาเซเวียนะครับ ก็ทำได้แค่เสมอนะครับชวดโอกาสที่จะไล่จี้นะครับแข่ง 34 ชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 8ครับมี 64 แต้มอยู่ที่ 3 อยู่ คาชิมะแอตเลอร์นะครับแข่ง 33 ชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 9 นะครับมีอยู่ 54 แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่ 5 กัมบะโอซาก้านะครับแข่ง 34 ชนะ 14 เสมอ 12 แพ้ 8 นะครับมีอยู่ 54 แต้มนะครับ FC โตเกียวนะครับแข่ง 34 ชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 11 นะครับมีอยู่ 51 แต้มตามด้วยอันดับที่ 7 โตเกียวเวอร์ดี้นะครับแข่ง 34 ชนะ 13 เสมอ 12 แพ้ 9 นะครับมีอยู่ 51 แต้มนะครับเซเลโซโอซากะนะครับแข่ง 34 ชนะ 12 เสมอ 12 แพ้ 10 นะครับมีอยู่ 48 แต้มนะครับ อันดับที่ 9 นะครับนาโกย่าแกมปัสนะครับแข่ง 34 ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 16 นะครับมีอยู่ 46 แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่ 10คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแข่ง 33 ชนะ 11 เสมอ 11 และแพ้ 11 นะครับมีอยู่ 44 แต้มนะครับอาวิสปานะครับ แข่ง 34 ชนะ 10 เสมอ 14 แพ้ 10 มีอยู่ 44 แต้มเท่ากับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับอันดับที่ 11 นะครับ อันดับที่ 12 นะครับโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับแข่ง 33 ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 15 มีอยู่ 42 แต้มนะครับ อันดับที่ 13 โซนันเบอร์เมเล่นะครับแข่ง 34 ชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 15 นะครับ 41 แต้มนะครับ เกียวโตแซงก้านะครับมี 41 แต้มเท่ากันกับเบลมาเล่นะครับแข่ง 33 ชนะ 11 แพ้ 8 เอ้ยโทษทีเสมอ 8 แพ้ 14 นะครับ 41 แต้ม อันดับที่ 15 อาบิเลตนิงาตะนะครับแข่ง 34 ชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 14 นะครับมีอยู่ 40 แต้มนะครับ ตามด้วย อันดับที่ 16 อุวระเลสนะครับแข่ง 32 ชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 13 นะครับมีอยู่ 39 แต้มนะครับอยู่โซนท้ายตารางเสร็จแล้วอุวระเลส อันดับที่ 17 นะครับคาชิวะเรโชนะครับแข่ง 33 ชนะ 9 เสมอ 12 แพ้ 12 มีอยู่ 39 แต้มนะครับ อันดับที่ 18 จูบิโลอิวาตะนะครับแข่ง 33 ชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 16 นะครับมีอยู่ 35 แต้ม อันดับที่ 19ครับแต้มขยับมาแล้วครับคาซาโดเรสซัปเปาโลนะครับอันดับที่ 19 แข่ง 34 ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 18 มีอยู่ 32 แต้มนะครับลุ้นครับลุ้นในแมตช์ที่เหลือเนี่ยเพื่อให้หนีโซนตกชั้นให้ได้นะครับ ซากันโตซูครับไม่น่ารอดนะครับแข่ง 34 ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 22 นะครับมีอยู่ 26 แต้มนะครับ นี่คือทั้งหมดของอาทิตย์นี้นะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับก่อนอื่นต้องขออภัยนะว่า แอดมินมานั่งทำข้างนอกนะทำคลิปข้างนอกจะมีรถผ่านไปผ่านมาเสียงมันจะเข้าไปน้อยนึงนะครับต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ